ำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Android นะครับผมและชอบใช้งานแอป
YouTube มีการแจ้งเตือน6รายการ
อุ๊ยนี่คือเสียงอะไรนี่คือเสียง ตัวแอปพลิเคชัน Talkback นะครับที่ฝังมากับตัวระบบปฏิบัติการ Android ที่ทำให้คนตาบอดหรือผู้พิการทางสายตานะครับสามารถใช้งานมือถือระบบ Android ได้ดังนั้นคนที่ทำสื่อก็คือนายหมอคอมซึ่งเป็นคนตาบอดตาใสก็ขออนุญาตทำสื่อเพื่อเพื่อนๆนะครับแต่ สำหรับคนทั่วๆไปที่ติดตามเข้ามาเนี่ยก็ดูตาม cursor ที่เป็นกรอบและทำตามได้แต่ว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่สูงมากเนาะแต่ก็แนะนำโดยตรงกับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาแล้วกันครับ เราอยู่ที่
Facebook YouTube มีการแจ้งเตือน6รายการ
แอป YouTube นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
YouTube
ผมทำคลิปก่อนหน้าว่าคนที่ใช้ YouTube กับระบบ iOS เนี่ยควรที่จะต้องลบ คำแนะนำคำค้นหาที่เป็นประวัติเดิมๆเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้ามาในแอป YouTube เนี่ยคุณอาจจะเจอคลิปอะไรประหลาดๆของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีไหม
วาทะลูกหนังขอเสนอเฟอร์กี้ทางโกงความตายรวม 10ลูกยิงช่วงทดเจ็บในตำนาน5นาทีและ 42แคทเลิกเชื่อมต่อแล้วปุ่มไม่อยู่ในรายการ
อุ้ ยเนี่ยครับ อันนี้ผมชอบดูฟุตบอลเนาะ คือให้อยู่ที่ด้านบนนะครับแคสปัดขวามา
การแจ้งเตือน9บวกจุลภาคปุ่ม
การแจ้งเตือนปัดขวามา
ค้นหาปุ่ม
ค้นหานะครับคือแถบค้นหาด้านบนสุดใต้แถบสถานะเลยละครับ ตรงค้นหาเนี่ยปกติเราก็จะค้นหานู่นค้นหานี่ใช่ไหมครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปั๊บ
กำลังแก้ไขค้นหาใน YouTube ช่องแก้ไขกำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
หลายคนก็จะปัดขวามาที่
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
ค้นหาด้วยเสียงเคาะเข้าไปแล้วก็พูดเลยบางคนก็ พิมพ์เลยอยากจะพิมพ์ก็รบกวนพิมพ์1414 plus หรือพิมพ์คำว่าหมอคอมเนี่ยก็จะเจอสื่อของผมค่อนข้างเยอะนะแต่ผมเองก็มีการค้นหาเนี่ย
เพื่อนไอทีอยู่ในรายการ
เพื่อนไอทีนี่ผมปัดขวามาก็จะเป็นสิ่งที่ผมค้นหาเพราะว่าช่องเหล่านี้อนุญาตให้ผมนำสื่อมาขึ้นในบริการของ1414นะครับเนี่ยครับปัดขวามา
แก้ไขคำแนะนำเพื่อนไอทีปุ่ม พี่ชัยรีวิว Channel
เนี่ยครับ
แก้ไขคำแนะนำพี่ชัยรีวิว Channel
อย่างนี้เป็นต้นแล้วกันคือก็จะมีคำค้นหาแต่ว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะไป ค้นหาคำที่18บวก อาจจะเป็นโอ้เสียวฟันอย่างเงี้ย บางคนก็บางทีเล่นอยู่ภายนอกเนี่ยอย่างตอนนี้หน้าจอสว่างเนี่ยกำลังอยู่บน น้อง นมเย็นน้องเก๊กฮวยหรือจะเป็นสายสีเขียวสายสีแดงอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะเห็นหมดเลยนะคนที่อยู่ข้างๆเราเพราะหน้าจอมัน ก็มองเห็นกันได้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเลยว่าคุณเคยค้นหาอะไรไปมั่งอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการลบเหรอครับผมถ้าเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นไม่ได้ใช้งาน Talkback คนตาดีทั่วไปเนี่ยเจอคำค้นหาตัวไหนเนี่ยลากไปทางซ้ายเลยมันจะเขี่ยทิ้งเลยนะครับแต่ถ้าบนระบบปฏิบัติการ iOS เราบอก1นิ้วปัดขึ้นใช่ไหมครับแต่ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยปัดเจอคำค้นหาอย่างเช่น
แก้ไขคำพี่ชัยรีวิว Channel
พิชัยรีวิว Channel เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นคือปกติถ้าเราจะค้นหาคำนี้ต่อเลยก็เคาะได้เลยแต่ถ้าเราต้องการลบออกเพราะว่าเป็นคำที่ผมสมมุติว่าเป็นคำที่ เราไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเคยค้นหาอะไรไปมั่งนะครับผมก็ใน Android คนที่ใช้งาน Talkback อยู่เนี่ยให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ค้างไว้ครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ตึ๊ดตึ๊ดค้าง
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วพี่ชัยรีวิว Channel แสดงรายการที่1ถึง8จาก50
เขาจะมีการสั่นนะครับ แล้วก็มี pop-up ขึ้นมา เราก็ปัดขวามา
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกปัดขวามา
ลบปุ่ม
เนี่ยมีลบครับ ปัดขวาอีก
ปิดโปรแกรมผ่านหน้าจอรอบคอบลบปุ่มไม่อยู่ในรายการหน้าต่างพี่ชัยรีวิวชัดยกเลิกลบปุ่ม
เนี่ยก็มีลบ เราปัดมาแค่ลบนะ ปัดมาแค่คำว่าลบแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
กำลังแสดงโค้ด YouTube
แล้วเราก็จะลบในส่วนของคำแนะนำนั้นได้ คราวนี้เราก็ลองแตะตรงกลางหน้าจอ
เพลงครึกครื้นในวันปีแก้ไขคำแนะนำเพลงครึกครื้นแก้ไขคำแนะนำดีเจตายผู้ชายแก้ไขเพลงครึกครื้นในวันปีใหม่
เนี่ย เพลงคึกคืนในวันปีใหม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ถ้ามีคำที่ผมค้นหาอะไรหลุดเพื่อนๆคนตาดีทั่วไปมาเห็นนะ ก็ผมก็อยากศึกษาเรียนรู้หลายๆเรื่องก็ค้นหาเหมือนกันอย่างอันนี้ถ้าผมจะลบก็1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ปุ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วเพลงครึกครื้นในวันปีใหม่แสดงรายการที่ 1ถึง8ยกเลิกปุ่ม
แล้วก็เราก็ปัดขวามาที่ ขวาอีก
ลบปุ่ม
ลบนะครับ พอเจอลบแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง ก็
กำลังแสดงโค้ด YouTube
จะเป็นการลบในส่วนของ สิ่งที่เขาแนะนำว่าเราเคยค้นหาอะไรไปบ้าง แต่ลบได้ทีละอันสำหรับวิธีการนี้ ก็ไม่ต้องลบทั้งหมดครับ ลบเฉพาะสิ่งที่คุณคิดว่า มันอาจจะนะประมาณนั้นนะ แต่สำหรับผมโฮมออกมาก่อน
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Pixel Launcher
เพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนๆคนตาบอดทั่วไปนะครับ Talkback เองก็มีฟีเจอร์ซ่อนหน้าจอนะครับ อาจจะ ลองดูว่าคุณเอาไว้ที่ตรงไหนอย่างเช่นผมนะครับ ผมก็3 นิ้วแตะ 1 ครั้งตรงกลางหน้าจอ หรือ 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาใช้ได้ทั้ง 3 เมนูนะครับผม 3 นิ้วแตะปุ๊บปล่อย
เมนู TalkBack
3 นิ้วแตะแล้วยกเลยตึ้งแล้วยกเลย เมนู Talkback ขึ้นมาครับ เราปัดขวามาเนี่ยขวามา
อ่านจากรายการถัดไป คัดลอกวลีที่พูดล่าสุดการค้นหาในหน้าจอ
ขวามา ขวามา
ซ่อนหน้าจอ
เนี่ยจะมีเมนูเนี้ยซ่อนหน้าจอครับ ผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
Pixel Launcher
เนี่ยหน้าจอก็จะ ไปอยู่ในหน้าจอโหมดที่มีเหมือนกับ ข้อความแล้วก็มีหน้ากากดำๆมาขวางไว้นะครับทำให้เวลาเราเล่นอะไรอาจจะเสียบหูฟัง คนข้างๆก็จะไม่รู้ว่าเราเล่น YouTube กำลังค้นหาอะไรดูอะไรอ่าน Facebook ตอบยังไง อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่เมื่อ เราปิด Talkback อ่ะถ้าเราปิด Talkback ปุ๊บ
ปิด TalkBack อยู่
หน้าจอมันก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราเปิดปิด Talkback เพื่อให้เขาช่วยตั้งค่านู่นนี่นั่นให้ก็จะสว่างเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราเปิด Talkback อยู่เดี๋ยวเปิด Talkback คืนมา
ซ่อนหน้าจอแล้วหากต้องการเปลี่ยนการตั้งค่านี้ให้ใช้3นิ้วแตะเพื่อเปิดเมนู
เนี่ย
TalkBack จากนั้นเลือกแสดงหน้าจอ
หน้าจอก็จะถูกซ่อนเขาบอกเลยนะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนก็เปิดการเมนู Talkback ขึ้นมา 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะหรือผมใช้ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้งปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการอ่านจากรายการคัดลอกวลีการค้นหาในกดปุ่มปรับระดับเสียงคำสั่งเสียงการตั้งค่า
แล้วก็ปัดไปที่คำว่าแสดงหน้าจอ
Talk การตั้งค่าการตั้งค่าคำสั่งเสียงแสดงหน้าจอ
เอาเลย นี่ปัดมาจนเจอคำว่าแสดงหน้าจอแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
กำลังแสดงหน้าจอ Pixel Launcher หน้าแรกไม่อยู่ในรายการ
หน้าจอก็จะกลับมาสว่างนะครับ ก็ อันนี้คือ ซ่อนและแสดงหน้าจอในกรณีเราอยากจะใช้ Talkback ไปด้วยเวลาที่ให้คนเขาช่วยแค่ดูหน้าจอให้ แต่ว่าถ้าอยากที่จะ เราซ่อนหน้าจออยู่หน้าจอมืดนะ แล้วอยากให้เขาดูช่วยตั้งค่าโดยไม่มี Talkback ก็ปิด Talkback หน้าจอก็สว่างทันทีเลยนะครับ เอาเป็นว่าลองนำไปปรับใช้งานกันดู แต่อย่าลืม ลบคำแนะนำการค้นหาที่เราเคยค้นหาอะไรแปลกๆใน YouTube บ้างนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคุณจะดูเป็นคนหื่น คนหิวน้ำแล้วกัน โอเค ลาไปก่อนแล้ว ก็ใครรู้สึกว่าความรู้นี้ดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อแบ่งปันต่อได้นะครับ 1414 Plus ทุกๆช่องทาง มีให้คุณได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ใครที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือคนตาบอดก็โทรมาสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับ ได้เพียงกดเบอร์โทร 02 246 3835 และต่อ 310 นะครับ มีหลาย ๆ บริการให้คุณได้ติดตามทั้งสายด่วน 1414 ทั้งแอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับผมมีความรู้หลากหลายเลยรวมถึงช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook Fanpage 1414 Plus ครับ วันนี้ผม บริการหมอคอม 1414 Plus ผมสีโชค ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ